โอ๊ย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 หลบเนินหลบเนินหลบเนินโอ๊ยกูเลี้ยวเลี้ยวแป๊บทุกคนเลี้ยวแป๊บโอ้โหยังเยอะเลย ฝูงซอมบี้ฝูงซอมบี้ ฝูงซอมบี้ฝูงซอมบี้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jasmine Channel เดี๋ยววันนี้นะคะจะจะพาทุกคนมาดูนะคะอัปเดตการเก็บแรงค์แบบใหม่นะคะในคอมกับโทรศัพท์นะคะแยกกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในคอมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเดี๋ยวรอไปดูในคลิปนี้เลยแต่ก่อนจะรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสองล้านซับเราจะพาทัวร์บ้านนะจ๊ะตามสัญญานะทุกคนไปถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ โว้ โว้ทั้งห้องทุกคนครับทั้งห้องทั้งห้องทั้งห้องโอ้โหทั้งห้องทำไมบอทมันน้อยจังสามสิบสองโอ้โหเขาคงบอกว่าอ่าสามสิบสองก็เอาคุณจัสลงอะนะคะมาเลยค่ะต่อให้เลยสามสิบเอ็ดต่อหนึ่งประธานจัสมินไหวอะคิดดู เอ้ามันหนีมันหนี รถคันนั้นไม่น่าใช้สุดๆทุกคนประเด็นคือถ้าเราวิ่งออกไปตรงๆเนี่ยตายนะคะตาย ว้าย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 หลบก่อนกำแพงบ้าน นี่แน่ยิงสะเกาะเราพุนเลย ไปไหนอะไปโพชินกนะ ไปโพชินกนะงั้นอะ อ้อมหน่อย นิดนึง ไปโพชินกว้าวโอ้โหยิงแรงจัดเลยเฮ้ยยิงแรงจัดเลยเพื่อนฮัลโหลจะตายหาแล้วเนี่ยพันยาแทบไม่ทันขับรถปาดนิดเดียวเอง อุ้ยบอดบอดเริ่มมาทุกคนมันเริ่มมาละ โอ้เดินเป็นเพื่อนกันเลยเพื่อน เนี่ยทุกคนเราต้องหา position ในการยิงเว้ย อุ้ยตรงนี้มี อะ ขอมีคนมาปะวะเสียงแบบ เอ้า เอ้ามียืนเก็บของเพื่อนด้วย ผิดอันผิดอัน โอ้สิบสองคิวฟรีครับ วู้ เย้เย้เย้ เกือบตาย โอ้โหต้องไปบ้านโคตาตัวว่ะทุกคน โอ๊ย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 หลบเนินหลบเนินหลบเนินโอ้ กูเลี้ยวเลี้ยวแป๊บทุกคนเลี้ยวแป๊บโอ้โหยังเยอะเลย แม่เจ้าเลี้ยวแทบไม่ทันไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย ไปแล้วจ้ะไปก่อนจ้ะจังหวะนี้ เฮ้ย มองบอดก็บอดถูกไปแล้วจ้ะ ไม่ไม่อยู่แล้วจ้ะเพื่อนจ๋า อยากกับซอมบี้บุกกับทุกคนดูดิ เหลือสิบตัวทุกคน ฉันจะไปแล้วนะจ๊ะ ฉันไม่อยู่แล้วนะจ๊ะแถวนี้เมื่อกี้ฉันเกือบตายแต่ฉันเลี้ยวเกือบไม่ทันทุกคนคิดว่าถ้าเมื่อกี้พี่ขับไปชนจะเป็นยังไงวะพี่จะได้ชนหรือพี่จะน่าจะโดนยิงรถแตกพี่น่าโดนยิงรถแตกมากกว่าไม่น่าจะรอดดูจากทรง เล่นบ้านหลังเนี้ยแหละ ตั้งกับดักไว้ตรงนี้มันเหยียบแน่นอนยังไงมันก็เหยียบนี่มีกระทรงกระสุนไม่ใช่ว่าสุดท้ายวงไปจบอีกฝั่งหนึ่งนะ จบอีกฝั่งหนึ่งนี่พี่ตายนะจริงโดนยิงตายเลยนะ วงก็ยังไม่บีบให้จบสักทีเนาะแล้วพี่ต้องไปยิงแบบเก้าตัวสุดท้ายอะโอ้โห โอ้โหวงทำลายจัดเลย วงก็ทำลายเลยวงจบแบบนี้โอ้โห ว้าเจอแล้วฝูงซอมบี้ ฝูงซอมบี้ฝูงซอมบี้ ฝูงซอมบี้ฝูงซอมบี้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเขาว่ายน้ำมะวะบอทว่ายน้ำปะ บอทไม่ว่ายน้ำทุกคนบอทกลัวน้ำเราไม่ต้องตั้ง ice wall นะคะเพราะว่า ice wall ก็เอามันไม่ลงเหมือนกัน โอ้โอ้โอ้ สี่ตัว โอ้โห เหลืออีกสองตัวทุกคนอยู่ฝั่งนู้นแหละอยู่ฝั่งนู้น รอรอรอ ยังไงเราก็ต้องชนะค่ะ ยังไงไง เหลืออีกตัวนึง อ้าวเสียชีวิตเรียบร้อย เลิศบอทเลเวลเก้าเก้าเก้าแล้วไง ทำอะไรไม่ได้หรอก โอ้โหทุกคนคะ ที่หนึ่งบวกแค่หกค่ะ